บ่ผมซูมเอา ซูมเอาพาเพิ่นกำลังประกอบครับ โอเค ครับครับครับ ลูกค้าครับ บ่ซูมซูมเข้าใกล้ เป็นเป็นนำเน็ตบ่ จะอยู่อยู่จอปกติอยู่เด้ครับ
ครับขอขอบคุณท่านอาจารย์พระมหาสมบูรณ์จิตตสัมปุณโณ วัดประชานิยมนะครับเป็นทีมล่วงหน้ามาก่อน ค่ำคืนนี้นะครับรับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระกิตติสารสุธี
ชัดชัดขึ้นอยู่ครับ
เลขานุการผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคเก้า วัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครเป็นรูปแสดงพระธรรมเทศนา และก็ผมเองก็ทำงานตรงนี้จนถึงเวลาสิบแปดนาฬิกา
ครับครับ
จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์พระมหาสมบูรณ์จิตตสัมปุณโณ และก็อาจารย์ผู้อำนวยการจำลอง ดำเนินการพิธีกรพิธีการตามลำดับนะครับ กำหนดการในค่ำคืนนี้ สิบแปดนาฬิกาพระสงฆ์ทั้งหมด ลง สวดมนต์ทำวัดเย็นจากนั้นทุกท่านจะได้ ประกอบพิธีในการสวดพระอภิธรรมเสร็จแล้วฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระกิตติสารสุธี เลขานุการผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคเก้า วัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครแสดงพระธรรมเทศนา เสร็จแล้วคณะสงฆ์ทั้งหมดศิษยานุศิษย์ทั้งหมดจะได้ สักการะองค์หลวงปู่ขอขมาหลวงปู่อัญเชิญสรีระสังขารหลวงปู่มาประดิษฐานที่เมรุลอย ส่วนในวันพรุ่งนี้แต่เช้าครับกองอำนวยการเราก็เปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายได้ เป็นเจ้าภาพบูชาพระไตร นะครับแต่เช้าๆเลยทีเดียวนะครับสาธุ วัดเทพรัตนารามโดยพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์สมปองธรรมาลโยญาติโยมที่มาแล้วถ้าประสงค์จะบูชาผ้าไตรเพื่อเข้าไปสักการะหลวงปู่บูชาก่อนได้เลยนะโยมนะที่กองอำนวยการจะ บูชาผ้าไตรเพื่อไปสักการะหลวงปู่บูชาที่กองอำนวยการก่อนได้เลยนะโยมนะขออภัยเมื่อกี้ไม่ได้ทักทาย ศิษยานุศิษย์มาจากไหนกันเนาะ อาเจริญพรเด้อ มาไกลไหมคะ ทำบุญ เป็นเจ้าภาพอภิธรรมทำบุญสร้างเมรุแล้วก็บูชาพระไตรก่อนเข้าไปสักการะหลวงปู่ได้นะครับ ญาติโยมเห็นได้ยินข่าวว่าจากกรุงเทพมหานคร